สวัสดีครับพวกผมนิวจากรายการ ยู ซี เอช นะครับ คลิปวิดีโอนี้เนี่ยทำขึ้นเพื่อตอบปัญหาที่คาใจตัวเอง เรื่องนี้เนี่ยเราได้ทำการโพสต์ไว้ใน Facebook ส่วนตัวของผมแล้วนะครับ เกี่ยวกับไมโครโฟน Boya แท้ Boya ปลอม แล้วก็รวมไปถึงหัวข้อที่สองก็คือไมโครโฟนแท้แต่ว่าเสียงไม่ถูกใจ ต้องขอโทษแบรนด์เอาไว้ก่อนเลยนะครับ ผมจะไม่ได้บอกตรงๆนะครับว่าแบรนด์นั้นแบรนด์นี้ไม่ดี แต่กำลังจะเล่าให้ฟังว่าไมโครโฟนเนี่ยมันต้องเหมาะกับพิธีกรคนนั้นด้วย ผมเองเป็นคนที่เสียงดังตั้งแต่กำเนิด ถ้าเกิดว่าเราลดเสียงตัวเองลงมา มันจะเกิดอาการแบบนี้ครับ สวัสดีครับ พบกับผมนิวจากรายการ ยู ซี เอช นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวอุปกรณ์กล้องกัน รู้สึกว่ามันน่าเบื่อไหม รู้สึกว่ามันควรจะไปนอนไหมซึ่งแน่นอนครับว่าการลดเสียงตัวเองมันเป็นเรื่องที่ดี เพราะเราไม่ต้องแหกปากครับ แต่อารมณ์ในการแสดงออกออกมา มันเหมือนมันถูกกักเอาไว้ เมื่อไหร่ที่เราพูดเบาเนี่ย โดยการที่คนนั้นๆเป็นคนเสียงดังอยู่แล้ว มันจะทำให้เราหายใจลำบากครับ สมมุติว่าผมพูดปกติ ผมแหกปากแบบนี้ การที่ผมเว้นจังหวะหายใจมันจะปกติมากๆ มันก็แค่ แล้วก็พูดต่อได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าเราไปสร้าง limit ให้ตัวเอง สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว แล้วการหายใจมันต้องเฮือกใหญ่หรือเฮือกเล็กอะเท่ากับว่าเราก็ไม่มีความเคยชินครับ มันก็ไม่เป็นปกติ มันทำให้เหนื่อยไวเหนื่อยง่าย แล้วมันก็ไม่มีพลังมากพอ เพราะฉะนั้นคลิปวิดีโอนี้ครับผมจะพาทุกท่านมาหาไมโครโฟนไหนเหมาะสำหรับคนเสียงดังมากที่สุด แต่ไม่ใช่ว่าไปเชียร์ให้ทุกคนแหกปากนะครับสำหรับคนที่พูดธรรมดาแล้วมันดังอ่ะเหมาะกับตัวไหน หัวข้อนี้นะครับจะประกอบไปด้วยไมโครโฟนของแท้กับอีกยี่ห้อหนึ่งครับมีทั้งของแท้ของปลอมปนกัน แล้วข้อแตกต่างคือยังไง วันนี้เราอยู่กับไมโครโฟนสายทั้งหมดเลยไม่มี wireless นะครับยี่ห้อ Boya ยี่ห้อ Saramonic แล้วก็ยี่ห้อ Fifine ครับสามยี่ห้อนี้ผมรู้จักดีซึ่งสามยี่ห้อไมโครโฟนนะครับที่อยู่ตรงหน้าเรานับได้ว่าทุกยี่ห้อนั้นดีหมดเลย ดีทั้งเรื่องคุณภาพดีทั้งเรื่องราคาดีทั้งบริการหลังการขาย Boya แท้ Boya ปลอมเป็นยังไง เอาตามตรงคนทั่วไปบอกว่าพี่ครับมันก็มีสติกเกอร์สำหรับการขูดรหัสไปตรวจเช็คเหมือนกัน ใช่ครับแต่มันปลอมได้ครับสำหรับสติกเกอร์พวกนี้นะครับ warranty อะไรพวกนี้รวมถึงสติกเกอร์ข้างหลังเนี่ยที่เป็นรหัส คิว อาร์ code นั้นถูกแปะโดย Official ในประเทศไทย ซึ่งบริษัทที่ผมซื้อมานะครับเขามีชื่อว่า Apogee Worldwide ทางพี่หยกนะครับขออนุญาตเอ่ยนามนิดนึงเขาได้ไปสืบมาแล้วว่าคือเจ้าเดียวกับ Digital to Home ร้านนี้ดังอยู่เหมือนกัน ซึ่งเขาถือสิทธิ์การขาย Boya ในประเทศไทยอย่างเป็นทางการ เพราะฉะนั้นใครอยากได้ของแท้แน่นอนไม่ต้องไปเสี่ยง ซื้อจากร้านเดียวกับผมที่ผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับสำหรับอันนี้ของปลอมมีราคาจำหน่ายอยู่ที่ประมาณสองร้อยกว่าบาท ถามว่าทำไมถึงซื้อมาเพราะผมเห็นแก่ของถูกครับเป็นคนโลภมากเพราะเห็นว่ามันสองร้อยเลยกดมาหลายชุดมากซื้อไป สามสี่ ชุดปรากฏว่าปลอมทั้งเซ็ตเลยก็เลยตัดสินใจครับที่จะจ่ายเงินแพงๆเลยเป็นราคาหลักพันบาทก็เลยไปได้ตัวนี้มาครับนี่คือ Saramonic รุ่น เอส อาร์ เอ็กซ์ แอล เอ็ม หนึ่ง ครับ คือตัว M ครับที่หมายความว่าเสียงที่ออกไปจะเป็นลักษณะ mono ก็คือจะไม่ได้มีสเตอริโอซ้ายขวา เหตุผลที่ผมซื้อไมค์รุ่นนี้ตัวนี้มา เพราะผมไปดูรีวิวใน YouTube มาครับ แน่นอนครับคนทำรีวิวก็ดูรีวิวคนอื่นเหมือนกัน คิดวิเคราะห์แล้วก็แยกแยะให้ดีนิดนึงครับ เพราะว่ารีวิวเนี้ยมันหลอกกันได้ครับ การที่ผมได้ดูรีวิวคลิปนั้น ผมเชื่อเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับว่าซื้อมาแล้วจะต้องถูกใจแน่นอน เพราะว่าราคาตั้ง หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเนี่ย ซึ่งไมค์ตัวนี้ครับข้อดีคือระยะยาว หก เมตร ไม่ต้องใช้แบตเตอรี่แตกต่างจาก Boya นะ ไม่ว่าจะแท้จะปลอมต้องใช้แบตเตอรี่เท่านั้น แล้วก็สามารถเสียบตัวกล้องได้แน่นอน เพราะว่าผลิตมาสำหรับรุ่นที่ใช้กับกล้องนะครับ เอาเป็นว่าในเรื่องของสเปคหลังกล่องนะครับสำหรับ Saramonic เนี่ยก็ดูตามรูปแล้วกันไม่อยากอธิบายนะครับ เพราะว่าทุกยี่ห้อมันก็มีเหมือนกันหมดนะ แล้วก็คราวนี้ครับพี่เบลครับได้ทำการซื้อไมโครโฟนรุ่นหนึ่งไว้นะครับในช่วงก่อนปีใหม่ เอาไปใช้กับงานลูกค้า ตัวนี้เป็นไมค์แบบสายเหมือนกันแต่เป็นสายสั้นครับ สายสั้นแบบนี้ใช้ต่อตัวกล้องก็ได้นะครับ ต่อมือถือก็ได้เพราะว่าหัวมันเป็นแบบ ที อาร์ อาร์ เอส นะครับ แล้วก็พร้อมสายแปลงมาเป็นแบบ ที อาร์ เอส ซะด้วย อันนี้น่าจะดี แต่คราวนี้ครับ คอนเซปต์คือหาไมโครโฟนสำหรับคนที่มีเสียงดังตั้งแต่กำเนิดอ่ะฮะอันนี้ผมไม่ได้ตะโกนนะ อันนี้เป็นระดับการถ่ายรายการปกติอยู่แล้ว ถ้าตะโกนต้องเป็นสวัสดีครับ อันนี้เรียกว่าตะโกนครับ เสียงที่คุณกำลังได้ยินอยู่ตอนนี้นั้นมาจากไมโครโฟน Boya เอ็ม วัน ครับ รุ่นนี้ อันนี้คือของแท้ครับ สิ่งที่คุณกำลังได้ยินอยู่ คราวนี้ทั้งหมดนี้เป็นรุ่นเดียวกันหมดครับ แต่แตกต่างกันที่ร้านค้าที่ผมซื้อมานะครับ ต้องบอกได้เลยว่า สอง เส้นที่วางอยู่ตรงนี้ เป็น สอง เส้นที่ปลอม และมี หนึ่ง เส้นที่วางอยู่ตรงนี้ เป็น หนึ่ง เส้นที่แท้ครับ ตัว control ก็คือบริเวณที่มีสวิตช์อยู่ จะเห็นว่ามันก็เขียนว่า Boya นี่พี่ ใช่ครับ มีโลโก้ Boya มีการเปิดปิดสวิตช์ on off อธิบายเขียนเหมือนกันว่าถ้าปิดเสียบสมาร์ทโฟนได้ ทุกอย่างเขียนเหมือนกันหมดครับ มีสล็อตที่ใส่แบตเตอรี่เหมือนกันครับ ตัวหนีบปกเสื้ออะไรทุกอย่างเหมือนกันครับ หัวไมค์เหมือนกันครับ เวลาดึงตัวโฟมออกมา ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ด้านในก็จะเป็นรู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 ตัวหนีบเป็นเหล็กครับ นี่แบบนี้ครับ เป็นปากจระเข้เหล็กแบบนี้ แต่ว่าตัวยึดล็อกเป็นพลาสติก แน่นอนครับ สิ่งที่ผมอธิบายอยู่นี่คือของปลอมครับ นี่พันสวยๆแบบนี้เลย คือของปลอมนะ ข้างซ้ายมือที่ผมหยิบยกขึ้นมา นี่ก็คือของปลอมครับอ่ะเราสังเกตได้ง่ายครับ มีสติกเกอร์อะไรแปะอยู่ก็ไม่รู้นะครับ หัวไมค์เป็นยังไง ถอดโฟมออกมา นี่ครับ เหมือนกันครับ ปากจระเข้เป็นเหล็กครับ ตัวหนีบเป็นพลาสติกเหมือนกันครับสำหรับเส้นนี้ขยุมขยิมเหมือนกัน เส้นนี้คือของแท้ครับ แน่นอนครับ พามาดูกันนิดหนึ่ง โลโก้ Boya มีครับ สวิตช์ปิดเปิดมีครับ เขียนอธิบายเหมือนกัน ตัวหนีบเป็นเหล็กเหมือนกันแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวหัวไมค์นะครับ ด้วยความที่ว่าฟองน้ำมันหลุดหายไปแล้วนะครับ อันนี้เพราะว่าเกิดจากการใช้งานตรงหัวมันก็จะเป็นรูๆเหมือนกันนะครับ ตัวหนีบเป็นปากจระเข้เหมือนกัน เป็นเหล็กแบบนี้ครับ ตัวยึดล็อกนะครับ เป็นกริปพลาสติกเหมือนกันครับ สิ่งที่ทุกคนโดนหลอกรวมถึงผมเองด้วยที่กำลังพูดอยู่โดนหลอกก็คือ เราคิดว่าราคาถูกยังไงมันก็เหมือนกันครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตใช้เวลาประมาณสัก หนึ่งถึงสอง นาทีในการสลับไมโครโฟนตัวนี้ไปยังตัวที่ผมบอกว่าปลอม และดูกันว่าเสียงจะเป็นอย่างไร โดยที่เราตั้งค่ากล้อง Sony เอ หกพันหก เป็นแบบความดังเลเวลหนึ่ง ซึ่งตอนนี้นะครับดูจากจอมอนิเตอร์เนี่ยไมค์แท้มันจะมีไอตัว วี ยู หรือว่า Volume Level เนี่ยอยู่ประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเดี๋ยวมาดูไมค์ปลอมกันว่าเสียงจะเป็นยังไงครับ โดยที่ผมจะพูดเท่าเดิมนะ และตอนนี้นะครับผมได้ทำการเปลี่ยนไมโครโฟนนะครับเป็นชุดที่ผมเชื่อว่าเป็นของปลอมเรียบร้อยแล้วนะครับ ชุดแรกเนี่ยเสียงออกเป็นสเตอริโอปกติเลยนะครับ แต่เสียงที่ได้เนี่ยมันรู้สึกว่ารับเสียงผิดปกติไปนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะสลับไมโครโฟนที่ผมเชื่อว่าเป็นของปลอมเป็นชุดที่สองให้ฟังกันครับ เรียบร้อยครับ ตอนนี้ผมได้ทำการเปลี่ยนไมโครโฟนที่ผมเชื่อว่าปลอมเป็นชุดที่สองเรียบร้อยแล้วนะครับ สังเกตว่าตอนนี้นะครับไมโครโฟนผมดังแค่ข้างเดียวนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกว่าของปลอมบางล็อตเนี่ยมันดังแค่แบบ mono ซึ่งไม่ใช่ mono แบบว่ามีแค่ช่องสัญญาณเดียวครับ แต่มันเป็นสองช่องสัญญาณ แต่ดังข้างเดียว อธิบายเป็นแบบนี้ครับ เดี๋ยวขึ้น waveform ให้ดู เสียงที่ได้เนี่ยจากหน้าจอมอนิเตอร์เนี่ยก็มี วี ยู หรือว่า Volume Level เนี่ยอยู่ประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็เหมือนว่ามันจะไม่แตก เหมือนว่ามันจะไม่ดังเกินไป แต่ผมเชื่อว่าคุณได้ยินสิ่งที่มันแตกต่างจากไมค์เมื่อสักครู่นี้กับไมค์ตอนแรกมาแล้วบ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเป็นไมโครโฟนของ Saramonic แบบสายยาวครับ และตอนนี้นะครับผมได้ทำการเปลี่ยนเป็นไมโครโฟนสายยาวของ Saramonic รุ่น เอ็กซ์ แอล เอ็ม หนึ่ง เรียบร้อยแล้วนะครับ รุ่นนี้ไม่ต้องใช้แบตเตอรี่ครับ เขามีกำลังขับในตัวเองหรือเอาพลังงานมาจากตัวกล้องอะไรก็ว่ากันไปอะนะ ซึ่งปัญหาแรกก็คือตอนนี้ วี ยู หรือว่า Volume Level นะครับ มันไปจนถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แตะร้อยแตะแดงตลอดเวลาเลยนะครับ ผมบอกได้เลยว่าไม่ได้แกล้งกันนะครับ นี่คือระดับเสียงที่เราบันทึกกันมาตั้งแต่ต้น ไม่ได้แกล้งตะโกนครับ ย้ำกันอีกที ถ้าจะตะโกนต้องเป็นเสียงนี้ครับสวัสดีครับ อย่างนี้เรียกว่าตะโกนครับ คราวนี้เราไปดูกันที่เส้นสุดท้ายครับของไฟไฟที่เป็นเส้นแบบไม่ยาวมาก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมต้องเข้าไปใกล้กล้องมากกว่านี้ครับ โอเค ตอนนี้นะครับด้วยความที่ว่าเส้นสุดท้ายที่ผมจะมา test ให้ดูเนี่ยความยาวมันไม่ยาวมากนะ ก็คือมันอยู่ในระดับประมาณสักเมตรกว่า สอง เมตรอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าความดังที่ผมใช้เท่าเดิมเนี่ยถ้าดูจากมอนิเตอร์นะครับ มันอยู่ที่ประมาณสัก แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่แตะแดง แต่ผมเชื่อว่าเวลาเราเอาไปใช้ในโปรแกรมตัดต่อไปใช้ในงานตัดต่อแล้วเนี่ย เสียงมันจะมีความพร่าๆอยู่ประมาณนึงนะครับ ถามว่าคนเสียงดังใช้ได้ไหม มันก็พอไปวัดไปวาได้นะครับ เสียงดีเท่ากับสายที่ผมถูกใจหรือเปล่าก็ไม่ได้ขนาดนั้น เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะไปสรุปกันสุดท้ายที่ตรงโต๊ะข้างหลังนี้แล้วก็กลับมาที่ไมค์ Boya แท้กันอีกครั้งหนึ่งครับ ผมย้ำอีกทีครับ ผมไม่ได้บอกว่าไมค์รุ่นไหนดีไม่ดีไมค์รุ่นไหนน่าซื้อไม่น่าซื้อไม่ได้บอกครับ เราจะมาหาไมโครโฟนแบบสายยาวที่เหมาะสำหรับคนเสียงดังตั้งแต่กำเนิด และที่สำคัญครับ ผมทดสอบกับกล้องตัวเดียวตลอด นั่นก็คือ Sony เอ หกพันหก ครับจริงๆแล้วไม่ได้มีปัญหาเฉพาะรุ่นเดียวรุ่นที่ผมกำลังใช้อยู่เท่านั้น มี Sony เอ หกพันสี่ Sony แซด วี วัน นะครับ รวมถึงอุปกรณ์โน้ตบุ๊ก switcher อะไรอีกตั้งเยอะตั้งแยะนะครับ ที่ผมเคย test กับไมค์เหล่านี้ แล้วพบว่าปัญหามันเหมือนกัน จากข้อมูลนะครับ ขออนุญาตเอ่ยชื่อช่องนิดหนึ่งนะครับ คุณแดงปาสวรรค์นะครับ ได้ทำการให้ข้อมูลเพิ่มเติมเล็กน้อย เพราะว่าความคิดเห็นตรงกัน คือเขาเนี่ยใช้ไมค์ Boya เหมือนกันครับ แล้วเขาก็ใช้กล้องโซนี่เหมือนกันด้วยครับ เขาบอกว่ากล้องโซนี่เนี่ยจริงๆแล้วต่อไมค์แบบไหนก็มักจะเจอปัญหาที่บ่อยมากกว่า ผมได้บอกไปตอนแรกแล้วว่าผม set up กล้องโซนี่ เอ หกพันหกร้อย ของผมเป็นไมค์เลเวลหนึ่งตลอด เลเวลหนึ่งคือเลเวลที่ต่ำที่สุดของกล้องตัวนี้ครับ และเขายังสามารถปรับได้อีกเยอะเลย ถึง สิบ ถึง ยี่สิบ โอ้โห ปรับได้ตั้ง ยี่สิบ เลเวล ถามจริง ไมโครโฟนอะไร boost ความดังตั้ง ยี่สิบ เลเวล โอ้โห ไมโครโฟนแบบสายที่ผมเอามา test test เนี่ยไม่ต้องหรอกครับ แค่เกินระดับ ห้า นี่ก็ฟังไม่ได้แล้ว เพราะว่าจะแตกทั้งหมดฟังไม่รู้เรื่อง มันมักจะต้องเรื่องมากเรื่องของการเลือกไมค์ให้ถูกตัวนิดหนึ่ง เพราะว่ากล้องโซนี่เองเขาเหมือนจะมีระบบการขยายเสียงที่ดีมากกว่ากล้องคนอื่นมั้ง ผมไม่รู้ว่าดีหรือว่าเป็นปัญหานะครับ แต่ว่าผมอยากให้มีเฟิร์มแวร์ออกมาแก้ไขซะเหลือเกิน เพราะเวลารีวิวไมโครโฟนของลูกค้าของยี่ห้ออื่นเนี่ยมันเจอปัญหาเหมือนกันหมดครับ เราขอสรุปในแต่ละแบรนด์ในแต่ละยี่ห้อหน่อยครับ เริ่มจากไมค์แท้ไมค์ปลอมของ Boya ครับ ไมค์ของแท้จะอยู่ฝั่งนี้ฝั่งซ้ายมือ ซึ่งของแท้เนี่ยจะสามารถรับความดังเสียงหรือว่าค่า sensitivity ที่ค่อนข้างกว้างครับ กว้างในที่นี้ก็คือไม่ว่าคุณจะเป็นคนเสียงดัง หรือว่าเป็นคนเสียงเบาๆแบบนอบน้อม เอิมเคลิ้มคลุย ไม่ต้องเสียงดังก็ได้ พูดเบาๆก็รู้เรื่อง คือถ้าเกิดว่าคุณพูดเบาก็ไม่ยากครับ คุณก็แค่ไปปรับกล้องของคุณ ให้มันเลเวลเยอะกว่านี้ อย่างเช่นเลเวลห้าเลเวลสิบ มันก็สามารถดูดเสียงได้เหมือนกัน นั่นเท่ากับว่าไมค์ Boya แท้นั้นรองรับทุกสภาพเสียงทุกความดังเสียง แต่ไม่ได้บอกว่าดีกว่านะครับ คือไมค์ Boya เนี่ยของแท้ก็ตามอะนะ มันมีความกว้างของการรับเสียงที่ค่อนข้างเยอะ สังเกตได้จากเวลาผมพูดครับ มันจะได้ยินเสียงสะท้อน สะท้อน สะท้อนตลอดเวลา มันเป็นเพราะว่าห้องที่ผมถ่ายทำอยู่เนี่ยไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อใช้กันเสียงสะท้อน แต่ถามว่าไมค์ที่ดีจริงๆเป็นยังไง มันจะต้องไม่เอาเสียงสะท้อนเข้ามารวม นั่นเท่ากับว่าองศาการรับเสียงจะต้องแคบกว่านี้อีกมาก คราวนี้มาพูดถึง Boya ของปลอมครับ ถามว่ามันดียังไงหนึ่งเลยมันถูก แล้วมันก็หาได้ง่ายตามร้านทั่วๆไป เพราะว่าคุณไม่สนใจอยู่แล้วนี่ว่าใครเป็นตัวแทนจำหน่ายในไทยถูกป่ะ เพราะคุณเจอร้านไหนถูกคุณก็กดร้านนั้น คุณก็เลยได้ของปลอมมาแบบนี้ไงแต่ผมไม่ได้บอกนะครับว่าห้ามซื้อร้านอื่น ผมแค่บอกว่าคุณจะต้องดูดีๆนิดนึงว่าร้านที่คุณซื้อนั้นได้สิทธิ์การจัดจำหน่ายในประเทศไทยหรือเปล่า ถ้าไม่ได้สิทธิ์มาขายอย่างเป็นทางการ มันอาจจะเป็นของแท้ก็จริงครับ แต่คุณต้องวัดดวงเอา พอคุณได้ของปลอมคุณจะเคลมก็ลำบาก เพราะว่าร้านบอกว่าเคลมไม่ได้ค่ะ มันไม่ได้เสียนี่ เออ คุณได้ของปกติไปจะเคลมได้ไงอะไรอย่างเงี้ยสำหรับเรื่องของไมค์ Saramonic ตัวนี้นะครับ ราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาท ถามว่าพี่กำลังบอกว่า Saramonic ไม่ดีหรอ ไม่ใช่ครับ แบรนด์นี้ทำไมโครโฟน wireless ออกมาดีมาก ระดับมันดีเท่าๆกับโซนี่เลยในสมัยนั้นอะโซนี่ขาย หมื่นหกพัน Saramonic ขาย หมื่นสามพัน หมื่นสองพัน อย่างเงี้ย คือยี่ห้อนี้ทำของดีมาโดยตลอด มีตัวแทนอย่างเป็นทางการ มีสาขาเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ตัวนี้มันมีปัญหานิดหนึ่งก็คือหากใครเสียงดัง มันไม่เหมาะครับ มันไม่เหมาะกับคนเสียงดัง แต่ว่าถ้าถามว่ามันสะดวกสบายไหม โคตรสะดวกเพราะมันไม่ต้องใช้แบต มันไม่ต้องมาคอยเปิดปิด on off แบบของ Boya และปัญหาของ Boya คือไอ้ตรงปุ่ม on off นี่แหละ คือเมื่อเราไปเปิดปิดมันบ่อยๆ ปุ่มมันจะช็อต และเสียงมันก็จะช็อต บวกกับปัญหาแบตหมดอีก ซึ่งแม่งก็คือปัญหาน่าเบื่อของไมค์ Boya ไม่รู้ทำไมไม่ทำเหมือน Saramonic สักทีทำไมโครโฟนสายยาวโดยที่ไม่ต้องมีแบตเหมือน Saramonic แต่ sensitivity ดีเหมือนของ Boya อยากให้สองแบรนด์นี้รวมกันและเกิดแบรนด์ใหม่ ถูกด้วย เสียงดังก็ไม่มีปัญหา ไม่ต้องมีแบตด้วย สายยาวด้วย เกิดเป็นแบรนด์ใหม่ไปเลยครับ ผมจะซื้อ <laughs> ต่อให้มันเส้นละพัน ผมก็จะซื้อสำหรับรุ่น Fifine นะครับ ตัวนี้โอเคแหละนะครับ สายสั้นใช้ง่าย ไม่ต้องแบบว่าลากสายไกลๆ ไม่ต้องใช้แบตด้วย มีตัวแปลงใช้กับโทรศัพท์ได้ด้วย ต่อกล้องได้ด้วย ราคาก็ไม่สูงมากนะครับ ตัวนี้ก็ยังใช้ได้ดีอยู่ครับ เราได้นำไมค์เหล่านี้มาใช้ถ่ายรายการในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา จะสังเกตว่าคลิปก่อนหน้านี้ประมาณเกือบสิบคลิป เมื่อไหร่ที่ผมถ่ายห้องข้างล่างนั้น จะเกิดอาการเสียงแตกพร่าโดยตลอด ใครที่สนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะ คือคุณอยากซื้อของปลอม ผมก็จะแนบลิงก์ไว้ว่าเฮ้ย ถ้าอยากได้ของปลอมราคา สองร้อย ก็ไปซื้อตามลิงก์นี้ได้นะครับ หรืออยากได้ Boya ของแท้ราคา สี่ร้อยห้าสิบ ก็ไปซื้อตามลิงก์นี้ได้ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ให้หมดเลย อยากได้ Saramonic สายยาวถูกใจตรงที่ว่ามันไม่ต้องใช้แบตไง มันไม่ต้องมีสวิตช์ปิดเปิด อ่ะเดี๋ยวผมก็แปะลิงก์ให้เหมือนกัน ใครที่ไม่ใช่เป็นคนเสียงดังก็ไปซื้อตามกันได้ ส่วนใครชอบไมค์สายสั้นนะครับ เป็นความดังประมาณกลางๆอ่ะ เสียงไม่ค่อยแตกสักเท่าไหร่ก็ราคาประมาณ หกร้อยเก้าสิบ บาท เดี๋ยวผมก็แปะลิงก์ไว้เหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกันว่าอันนี้มีขายออนไลน์หรือเปล่านะครับ เพราะว่าพี่เบลไปซื้อที่ร้านกล้องแถวหน้างานน่ะ ไม่รู้เขาไปซื้อที่ไหนเขาก็ไม่ได้บอกเอาไว้นะว่าเอามาจากร้านอะไร อ่ะ โอเค เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมปิดท้ายประมาณนี้แล้วกันนะครับ ทดสอบด้วยตาเนื้อด้วยเสียงที่คุณได้ยิน อ่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ หวังว่าจะไม่เกิดดราม่าแรงๆนะครับ ผมรับแรงกระแทกไม่ทันเพราะว่าทำงานอื่นอยู่นั่นเองสำหรับวันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ ขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมแล้วมาเจอกันใหม่เมื่อมีปัญหาเกี่ยวกับไมโครโฟนหรืออุปกรณ์ที่ผมจะใช้อยู่เนี่ย วันนี้ไปแล้วฮะ สวัสดีครับ